Bugbike shop สวัสดีครับผมมาใครรอชมคันนี้อยู่ Harley Davidson Sportster S คันนี้เข้ามาติดตั้งแฮนด์ hanger bar สิบ นิ้วนะครับผมแล้วก็ติดตั้งแบบร้อยสายไฟเข้าแฮนด์อย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมว่าแฮนด์ hanger bar ของ Sportster S นี่ค่อนข้างจะยากนะครับผมในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของ fitment ประกับหุ่น ยี่สิบสอง มิลล็อกตุ๊กตา หนึ่ง นิ้วนะครับผมแล้วก็ไล่ layer ขึ้นมาเป็นนิ้วครึ่งสายคลัตช์และสายเบรกต้องเปลี่ยนนะจ๊ะนอกจากนี้คันนี้ยังติดตั้งอะไรอื่นๆเช่นนี่ตัวนี้นะครับกันล้มตรงรุ่น Sportster S และมีพนักพิงหลังอย่างนี้เลยนะจ๊ะและนี่คือพระเอกของเรานั่นคือชุด slip ons ปลายท่อสองออกสองนะครับผมปลายท่อของเรามีจุกลดเสียงอย่างนี้นะครับผมสามารถถอดออกได้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมได้และมันจะให้เสียงที่เร้าใจขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังความเอาความเร้าใจของมันกัน และนี่คือภาพรวมความมันของเจ้า Sportster S คันนี้นะครับผมมาเช้ากลับบ่ายสามบ่ายสี่นะครับผมในการติดตั้งแฮนด์และปลายท่อของเราใครสนใจงานแฮนด์ใครสนใจงานท่อใครสนใจจัดทรง Sportster S ทักหาเราได้เลย Bugbike shop ยินดีให้บริการสวัสดีจ้า